ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ก้าวไกลรุมฉะกระทรวงพลังงานงบน้อยแต่ส่อทุจริตมากสุดแนะสามข้อแก้นะครับไฟฟ้าแพงก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีการถกเรื่องของนะครับอภิปรายเรื่องของงบประมาณปี สองห้าหกเจ็ด ซึ่งแน่นอนครับว่าการอภิปรายงบประมาณยังไงงบประมาณก็ต้องผ่านสภาอยู่แล้วเนื่องจากว่านะครับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมีเสียงข้างมากในการที่จะยกมือให้ผ่านอยู่แล้วแต่การที่ต้องอภิปรายในสภาเพื่อให้นะประชาชนได้รับรู้ข้อมูลได้รับรู้ข่าวสารได้รับรู้นะข้อเท็จจริงหรือได้รับรู้ข้อพิรุธต่างๆหรือมีอะไรที่น่าสังเกตอย่างที่บอกว่าวันนี้ประชาชนอย่าเพิ่งเชื่อนโยบายของรัฐบาลว่าเอ๊ะไอ้นโยบายที่ออกมาดูเหมือนกับว่าจะทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนแต่มีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าไม่ใช่ว่านโยบายไม่ดีแต่ต้องเราต้องตรวจสอบนโยบายนะครับเพราะบางนโยบายที่ออกมาเนี่ยมันกลายเป็นนโยบายแอบแฝงนะครับสุดท้ายแล้วคนที่ได้ประโยชน์ไม่ใช่ประชาชนแต่กลับเป็นพวกนะครับผู้มีอิทธิพลนักการเมืองหรือนายทุนและพวกพ้องของนักการเมืองด้วยกันเองอย่างเช่นนโยบายนะครับสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เนี่ยเห็นชัดเจนว่าวันนี้ประชาชนได้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับและมีนโยบายอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายนะครับ ที่ลดราคาพลังงานแน่นอนครับเหมือนกับว่าไอ้นโยบายที่ลดราคาพลังงานเนี่ยเหมือนกับว่าประชาชนจะได้ประโยชน์แต่จริงๆแล้วประชาชนไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่หรือเปล่านะครับประชาชนได้ประโยชน์เพียงแค่น้อยนิดแต่คนที่ได้ผลประโยชน์นะครับกลับเป็นกลุ่มนายทุนหรือเปล่ากลับกลายเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลหรือเปล่าหรือกลับเป็นกลุ่มพลังงานทั้งหมดหรือเปล่าตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเราต้องฟังและลองวิเคราะห์ดูว่ามันเป็นยังไงและลองติดตามเรื่องนี้นะครับแน่นอนครับใครอาจจะเชียร์รัฐบาลอยากจะให้รัฐบาลทำงานก็ว่ากันไปแต่ถามว่าวันนี้เราเชียร์แล้วรัฐบาลทำอะไรก็สนับสนุนสนับสนุนสุดท้ายแล้วเกิดการทุจริตเกิดการคอร์รัปชันมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรและนะครับเงินที่ลงไปเนี่ยแทนที่มันจะไปพัฒนาประเทศนะครับและไปทำให้ประเทศเราเดินหน้าไปได้มันก็ไม่สามารถเดินหน้าไปได้ไปได้ถูกต้องหรือเปล่าครับอย่าลืมนะครับว่าเราต้อง ตรวจสอบให้งบประมาณต่างๆเนี่ยนะครับใช้คุ้มค่ามากที่สุด มากที่สุดเกิดประโยชน์ที่สุดกับประเทศเกิดประโยชน์กับที่สุดกับประชาชนเพราะงบประมาณต่างๆมันคือภาษีที่ไม่ได้มาจากประชาชนอย่างที่บอกว่ามันเป็นการนำเสนอให้ข้อมูลที่ให้ประชาชนทุกคนได้รู้ข้อมูลข่าวสารแต่สิ่งนี้คือสิ่งที่นะครับทางรัฐบาลเองไม่ต้องการให้รู้ไม่ต้องการให้นะประชาชนได้รู้ได้เห็นหรือได้ยินได้ฟังและได้มีข้อมูลเหล่านี้เพราะมันจะทำให้ประชาชนรู้ถึงข้อมูลว่าเอ๊ะอาจจะมีการทุจริตแบบนี้อาจจะมีการคอร์รัปชันแบบนี้อาจจะมีการโกงกินแบบนี้นะครับรัฐบาลอาจจะสามารถโกงกินได้ลำบากหรือเปล่านะครับหรือเปล่าจึงถึงได้พยายามที่จะไม่มีข้อมูลออกมาพยายามที่จะโต้เถียงโดยใช้อารมณ์โดยใช้การสาบานนะครับก้าวไกลรุมฉะกระทรวงพลังงานงบน้อยแต่ส่อทุจริตมากสุดแนะสามข้อไฟฟ้าแพง ก้าวไกลรุมฉะกระทรวงพลังงาน แม้ได้รับงบน้อยสุดแต่ซุกงบเกินครึ่ง ให้สร้างเขื่อนขนาดเล็กโซลาร์เซลล์โซล่าลอยน้ำนะครับวันนะครับปล่อยให้เกิดทุจริตแนะสามข้อแก้ปัญหาค่าไฟแพงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ที่รัฐสภา ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ สอง พิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด วงเงินงบประมาณ สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาทในวาระที่ สอง เรียงตามรายมาตรา ซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณ ปี สองห้าหกเจ็ด พิจารณาแล้วเสร็จ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีเข้าสู่การพิจารณามาตรา สิบแปด กระทรวงพลังงาน โดยนางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการขอสงวนความเห็นอภิปรายว่าสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานจัดทำโครงการจัดทำระบบติดตามและประเมินผลดำเนินการภายใต้แผนปฏิบัติการพลังงานพศสองห้าหกหกถึง สองห้าแปดศูนย์ แผนพลังงานแห่งชาติ แต่ปัญหาอยู่ที่แผนพลังงานแห่งชาติควรแยกมา ควรออกมาตั้งแต่ปี สองห้าหกห้า นะครับ ซึ่ง สอง ปีที่เราอยู่กันโดยไม่มีแผนพลังงานแห่งชาติกลายเป็นว่าโครงการนี้กำลังจะจัดจ้างที่ปรึกษา แต่วันนี้ยังไม่มีการจัดเปิดรับฟังความคิดเห็นแผนพลังงานแห่งชาติของปี สองห้าหกห้า เลย ระหว่างนี้เราไม่มีแผนพลังงานแห่งชาติมีก็อนุมัติแผนรับซื้อพลังงานไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องในที่ประชุมสภาสมัยที่แล้วตนตั้งคำถามต่อการรับซื้อพลังงานไฟฟ้าจากเขื่อนในประเทศลาวนะครับจากเขื่อนในประเทศลาวว่าเป็นไปตามแผนพลังงานแห่งชาติหรือไม่แม้ยังไม่มีแผนพลังงานนะครับแต่กลับอนุมัติทำสัมปทานซื้อพลังงานจากเขื่อนแม่ลาวแล้วเรียบร้อย นอกจากนี้ยังมีการรับซื้อพลังงานทดแทน ห้าพัน เมกะวัตต์และจ่ออนุมัติซื้อพลังงานทดแทนอีก สามหมื่นหก เอ่อ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ นอกจากนี้ยังมีการรับซื้อพลังงานทดแทน ห้าพัน เมกะวัตต์และจ่ออนุมัติซื้อพลังงานทดแทนอีก สามพันหกร้อย เมกะวัตต์นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะสอดคล้องกับแผนพลังงานใหม่หรือไม่ ด้านนายสุภโชตินะครับชัยสัตย์ชัยสัตย์นะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลอภิปรายว่าแม้กระทรวงพลังงานจะได้รับงบประมาณน้อยที่สุด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ล้านบาทแต่ไม่ได้หมายความว่ากระทรวงนั้นจะไม่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นอาจมีคนที่ปล่อยปละละเลยจนถึงมีการทุจริตมากที่สุดแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทนั้นถูกจัดสรรให้กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือพพเนี่ยโดยงบ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้าน โดยงบ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทถูกนำไปใช้สร้างโรงไฟฟ้าทั้งเขื่อนขนาดเล็กและนะครับโซล่าแบบลอยน้ำซึ่งนะซึ่งเป็นส่วนที่มีปัญหาโดยเฉพาะค่าก่อสร้างที่แพงแล้วแพงอีกมีมูลค่าการก่อสร้างสูงนะครับกว่าสหภาพยุโรปสี่เท่าตัวจึงฝากคำถามกลับไปยังกรมพมพพว่านะครับที่ผ่านมามีการจัดซื้อจัดจ้างที่โปร่งใสและเป็นธรรมหรือไม่นี่อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ประชาชนต้องจ่ายค่าไฟแพงขึ้นหรือไม่ นอกจากนั้นตนสงสัยว่าทำไมกระทรวงพลังงานต้องของงบประมาณไปก่อสร้างโรงไฟฟ้าขนาดเล็กเช่นนั้น และมีกลไกอื่นนะครับกองทุนด้านพลังงานที่ยังรอการนำงบประมาณไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับและถูกวัตถุประสงค์อีกหลายกองทุนเช่นกองทุนพัฒนาไฟฟ้า เหลืองบประมาณที่เป็นเงินสดนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบหก ล้านบาทแต่เป็นตัวเลขที่เปิดเผยในปี สองห้าหกห้า และกองทุนเพื่อการส่งเสริมอนุรักษ์พลังงานที่เหลือเงินสดอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับทั้งสองกองทุนนี้ในร่างพรบการส่งเสริมอนุรักษ์พลังงานเขียนไว้ชัดเจนว่าอนุญาตให้นำเงินไปใช้ได้ในโครงการอนุรักษ์พลังงานและแก้ไขสิ่งแวดล้อมได้ หากนำเงินจากสองกองทุนนี้มารวมกันจะสามารถสร้างโรงงานไฟฟ้าสะอาดในพื้นที่ห่างไกลโดยไม่ต้องของบประมาณเลยแม้แต่บาทเดียวทั้งนี้นะครับตนมีข้อเสนอสามข้อได้แก่ หนึ่ง ใช้เงินจากกลไกกองทุนในการสร้างเขื่อนแทนงบประมาณ สอง โอนโรงงานไฟฟ้าขนาดเล็กทั้งหมดไปอยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟผ.เพื่อนำให้เพื่อทำให้ขบวนการคัดเลือกการประมูลค่าไฟมีความโปร่งใสมากยิ่งขึ้นและ สาม ยกเลิกการนำต้นทุนที่ใช้สร้างเขื่อนขนาดเล็กมาคิดรวมในค่า เอฟ ที นะครับจึงขอปรับลดงบประมาณในมาตรการนี้นะครับลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นางสาวเบญจาแสงจันทร์สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลอภิปรายว่ากระทรวงพลังงานแม้จะได้งบประมาณน้อยแต่มีขุมทรัพย์มหาศาลซ่อนอยู่เมื่อปี สองห้าหกหนึ่ง หลังจากบริษัทปตทนะครับสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดวงเล็บว่ามหาชนหรือปตทสผได้สิทธิ์ประมูลและสำรวจปิโตรเลียมในในทะเลอ่าวไทยแห่ง เอราวัณ และบงกชไปถือครองทำให้เซฟรอนนะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของสหรัฐต้องทำแผนหรือถอนแท่นผลิตปิโตรเลียมและส่งมอบทรัพย์สินทั้งหมดคืนให้แก่รัฐ โดยปัญหานะครับของข้อพิพาทที่ทำให้เซฟรอนได้ทำการยื่นฟ้องต่ออนุญาโตตุลาการรัฐบาลไทยในประเด็นกรณีข้อพิพาทค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนแท่น ที่กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติให้ทางเซฟรอนเป็นผู้รับผิดชอบรื้อถอนและค่าใช้จ่ายก่อนสิ้นสุดสัญญาสัมปทานลงซึ่งเซฟรอนได้ส่งหนังสือยืนยันและพูดถึงการรื้อถอนแท่นว่านะครับตนเองมีหน้าที่รับผิดชอบในการรื้อถอนแท่นแต่ สี่สิบเก้า แท่นที่ไม่ได้ส่งมอบให้กับรัฐบาลตามสัญญานะครับตามสัมปทานเพียงเท่านั้น นางสาวเบญจายังกล่าวต่ออีกว่านะครับในส่วนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แท่นที่ส่งมอบให้กับรัฐไปก็เป็นหน้าที่ของรัฐในการดำเนินการเรื่องนี้นะครับเพื่อเป็นไปตามสัญญาสัมปทานเดิมที่เคยทำไว้ตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งห้า แต่หลังรัฐประหารปี สองห้าห้าเก้า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้แก้ไขนะครับกฎกระทรวงย้อนหลังทำให้ผู้ที่สัมปทานคือเซฟรอนต้องไปชี้แจงว่าประเด็นนี้ไปสอบไปสู้กันในอนุญาโตตุลาการนะครับประเด็นของข้อกฎหมายที่ออกมาใหม่เป็นการออกกฎหมายภายหลังแล้วจะมีผลบังคับใช้ย้อนหลังกลับไปได้หรือไม่นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในวันนี้และพลเอกประยุทธ์ในวันนั้นไม่ดำเนินการตามนโยบายพลังงานและเป็นการดำเนินการตามนโยบายที่ผิดพลาดบกพร่องนะครับปล่อยปละละเลยไม่รอบคอบไม่รัดกุมเช่นนี้จึงต้องตั้งคำถามไปยังรัฐบาลเพื่อไทยจะเอาผิดอย่างไรกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรือไม่นะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะรัฐบาลไหนนะครับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่ทำผิดเอาไว้ทำไม่ดีเอาไว้รัฐบาลที่มาใหม่ก็ต้องดำเนินคดีหรือเปล่าหรือว่าวันนี้นะครับเอื้อสมประโยชน์ด้วยกันเป็นพรรคพวกเดียวกันแล้วนะครับทุกอย่างก็เงียบหายผลอ่าผลทุกอย่างก็มาตกเอาที่ประชาชนประชาชนก็เป็นคนรับกรรมต้องจ่ายค่าไฟแพงค่า เอฟ ที ที่แพงหรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ